เนี่ยทางลงอีกทางหนึ่งนี่มีลง
เนี่ยอ่าโอเคก็
Hello, motherfucker.
เปล่า
ทำไมมุมกล้องมันเป็นแบบนี้วะ
ห้องนี้จำได้ว่าไม่มีอะไรหรือเปล่า
ปี
ไม่มีก็เชียร์แล้ว
มางั้นเราแสดงว่าเราต้องหาทางเดินข้างล่างก็ต้องอ้อมมาทางนี้ อันนี้ใครเนี่ย
อ๋อ นี่ผม
ยืนนำหน้าคนป่วยปะอ่าโอเคอันนี้คนป่วย
อ่าฮะ
เนี่ยทางนี้ที่เราเดินไปดูใช่ปะ
คนที่สาม คนที่สองละ
แป๊บหนึ่งนะคนนำแม่งก็น่ากลัวอยู่นะเอาดี
ไม่เดี๋ยวผมเดินกับคุณป่วยก็ได้ เนี่ยผมจำได้ทางนี้ปะ
ถ้าเขาอยู่หลังเนี่ยนะ เลิศ
พยายามฟังเสียงเนี่ยข้างล่าง
ๆโอ้ยเชี่ย
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
มันมาข้างหลังลงเลยตายแล้ว
ลงมาข้างล่าง ตายอะไรเขาอยู่ข้างล่างคุณป่วยอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่พีมเหรอที่วิ่งตามมา
นี่มาดูแอมเอิร์ธ
เอ้าไอ้เหี้ย
ทีม
ใครวิ่งตามกูมาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มัน
เอางั้น
มันมาจาก
แปลงร่างใส่หน้าด้วยเรียบร้อย
ถ้าคุณป่วย แล้วผมลงมาข้างล่างแล้วทำไงอ่ะ
ข้างข้างล่างคือทางไหนวะจำไม่ได้วะเอิร์ธ
ก็เดินลงมาเลยครับคุณป่วยมันมันมันมืดอ่ะเราต้องเดินชิดกำแพงลงมา
ไม่ประเด็นคือ มันต้องเดินไปทางไหน
อุ้ยเชี่ยโดนแล้วคุณป่วย
อะไรอะไรอะไร
นั่นไง
อ่ะ
เนี่ยทางลงอีกทางหนึ่งนี่มีลง
เนี่ยอ่าโอเคก็
Hello, motherfucker.
ลงไป
เหี้ยเอ้ย
ห้องห้องอยู่ไหน
แม่งเอ้ยแม่งเดินลงมาจาก
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยปิดห้องไม่ทัน
ไม่ใช่ปิดห้องไม่ทันนี่เหี้ยเขาปิดห้องใส่คุณ
อ้าว
เนี่ย อุ้ยโดน
เอิร์ธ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 
โอ้ มันดักเหรอ
ไม่มี ไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉายอีหากูไม่มีไฟฉาย
เพราะว่าเขาเรียกอะไรวะเนี่ยเจอละ
นี่
เนี่ยทางผมจำได้ละทีนี้ ลองแก้ดูไหม
อะไรอ่ะ
แย่เหอะมันนาน
ให้พิมพ์ให้พี่ให้พิมพ์ลองดูให้พิมพ์ลองดูให้พิมพ์ลองดู
สปีดรันไหมเหรอ
A few moments later.
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
เกิดอะไรขึ้น
มันเช็คอะไรวะ เอาได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วหนึ่งอัน เก็ตแล้วเก็ตแล้ว ได้แล้วสอง
โอ้โหทำไมเก็ตไวจัง
ก็แค่หาหาอะไรที่มันคล้ายกันกับอันข้างหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่งติดมาตั้งนานเข้าไป นั่งจนหาวเข้าไปดิเล่นอะไร กูคุณป่วย
หาเบาะแสพวกนี้ก่อนตามพวกนี้ก่อน
ตรงนี้ไงตรงนี้ไงเจอละ ให้ทำอะไร คุณป่วยสองมันอะ
ฮะ
คืออะไรอะ ตกใจนะผมก็ตกใจเหมือนกันคุณป่วยคือเหี้ย
เออเฮ้ยไม่ตกใจได้ไงอะ
พาสเวิร์ดพาสเวิร์ด
ทำน็อตไทยเหรอ
ที่โต๊ะที่โต๊ะที่โต๊ะ
ที่โต๊ะใช่ไหม
password ก็คือ I trust you ใช่ไหม
ไอเทสอยู่
T H E T R P ที่ดึงเข้าได้ มีไฟล์ด้วยโอ้มีไฟล์เลเวล
อยู่ unlock เหมือน unlock high security gate แล้วอ่ะ
เปิดแล้วใช่ไหม
มาเปิดในคอมอ่ะเออมันจะเปิดแล้ว
จะเปิดแล้วครับก็ปะ
ไปดู
เดินไปสิ
เดินอยู่อ้าวทำไมมันวิ่งไม่ได้อะอ๋อ มันเหนื่อยอยู่
เปิดประตู
นี่ไงได้แล้ว
เย่
เอ้า
เอาฟังเดินเข้าไป คุณป่วยจำได้แล้วห้องนี้ คุณป่วย
Holy เอ
อินไลท์อินไลท์คุณป่วยอินไลท์อินไลท์ห้องห้องเห็นเห็นห้องที่ใกล้ที่สุดไหมวิ่งวิ่ง วิ่งไปที่ไฟ เดี๋ยวก็จะดับ
อ๋อ นี่คือที่มาของคำว่า เฮีย
ไหนไหนที่ไหน ไปไหมไปเลยเหรอ ไปคุณป่วย
ไปดิ ไปดิรออะไรอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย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 
เหนื่อยคุณป่วยไป
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
อุ้ย
เอิร์ธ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 โอเค โอเค โอเค โอเค
ใจเย็นรอรอมันมาพอดีเราเราค่อยวิ่งไป เอ้า
เฮ้ย มันดับไวมาก
ใช่ คุณป่วย เชี่ยเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ เห็นตรงนั้นไหม
เออ
ตรงนั้นไหมตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอแล้วนะรอแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอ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 ดูดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนเนี่ยมันดับไวมาก ไอ้ตรงนู้นเนาะ
รอแล้วนะไป
ไอ้ ย อุ้ยมันมันดับไวขึ้นเรื่อยๆวะ
อุ้ยคุณป่วย
กูตายเหี้ย
โดนแล้ว ยังไงดีกูคนเดียวไม่กล้า
ทำไมมันดับไวขึ้นเรื่อยๆอ่ะหรือเราต้องรีบวิ่งเหรอ
จะเอ๋อู้
Hello, motherfucker.
เห็นไหมน่ะ
ตาย เห็น เอิร์ธเอิร์ธมันไวมากเอิร์ธ
เชีย
ทันอยู่ทันอยู่
<laughs>
<laughs> ต้องไปคนเดียวแล้วนะต้องไปคนเดียวแล้วเหรอ เฮ้ยต้องไปตรงไอ้ท่อปะ ที่เปิดประตูทีแรกอ่ะ โอ้ย เปิดปุ๊บดับปั๊บเลย
โอ้ยิงงี้เหรอ มันไม่มีไม่ใช่เหรอไม่มีอะไรเลยเอา
นั่น ผมบอกแล้ว อ๋อ station กับฟัน
ฟันเลเวลอ่ะไม่ใช่เราต้องวิ่งไป station คุณป่วย
เอาแล้วของผมหายหมดอ่ะ
ผมชิด
ที่หายของผมหายหมดเลย
ก็ตายไง ใช่
น่าจะเก็บมาให้ผมด้วยเมื่อกี้
มันเก็บไม่ได้นี่ ตรงที่เขาวิ่งไปฟันแล้วแม่งก็โดนเล่น เอาตูดกัน
จบแล้วจบแล้ว
ไฟฉายอ่ะ
มันไม่มีไม่มีอะไรเลยของอ่ะมันตกหมดเลย
ไอ้ไฟฉาย ที่พื้นอ่ะ
โอ้ shit โอเค
แต่ว่ามันมืดแล้วนะ
โอเค ไป มีไฟฉายละ ลงลงขึ้นมา
เขาบอกว่า stay in light นี่
นิดนึง
อุ้ยเชี่ย
เหี้ยเอ้ยคุย
คุณป่วย
อะไร
เมาส์ผมติด macro เดิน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 
<laughs> ดีนะ
เมาส์ผมเปิด macro เองเลยเฮีย สะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ยช็อตมันเฮ้ย อะไร อะไร อะไร
วิ่งวิ่งวิ่งไปข้างหน้า
I need to run
วิ่งไปข้างหน้าอย่า หันนะอย่าหัน
I need to run
อย่าหัน
โอเคโอเค โอเค โอเค รู้อยู่ว่าข้างหลังแม่งต้องมีอะไรไม่ดีแน่ มันมา
มันใกล้ขึ้นเลยแล้ว เราต้องหลบไหมเนี่ยเราต้องหลบมุมไหมเนี่ย
อัพกูตาย
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
กูตาย กูตาย กูเอา ตายหมด ตายหมดเลย โอ้ย เอาเอิร์ธอะ
โอ้โห
เอาเอิร์ธ
ยังไงอะ
อ๋อ โอเค
station หรือฟันหรือยังไง
station เหมือนเดิมไหม
เหมือน bug ไอ้เหี้ยติดบั๊กเฉย
นี่ไม่อยู่เลย
ไปฉายหนึ่งสองสาม วิ่งวิ่ง
ผมไม่ไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
วิ่งวิ่งห้ามเบียดกันวิ่ง
ไปแล้ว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 
คุณป่วยคุณป่วยวิ่งเร็วมันเหนื่อย
วิ่งอยู่ ผมก็เหนื่อย มาแล้วมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
มาแล้ว
I don't like the sound of that I need to run
ดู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 ฝั่งดูฝั่งซ้ายไว้เผื่อมันมีแบบทางเข้าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม หรือว่าเราควรหลบวะ
งั้นหลบนี่คุณป่วย เข้าไป ตกใจมีแค่ผมมีไฟฉายเหรอ เรามาจากทางนู้นเนาะ
เราจะเดินกลับหลังเหรอ
เรามาจากทางไหนอะ
อืมมาจาก
น่าจะมาจากทางประตูเหล็กก็แหละ
ทางนั้นแหละ
อ๋อเรามาจากทางนี้ ถูกแล้วเรามาทางนู้นเราต้องไปทางนี้ ผมไม่ได้ตาย
ผมไม่ได้
ผมก็เก็บใหม่ตะกี้ไงที่มันอยู่หน้าก่อนไฟจะดับ
โอ้โอ puzzle ว่ะ
คุณปวดลองก่อนไหม
เดี๋ยว ใครเปิดประตู
ฮะเปิดเหรอ
มีเสียงเปิดประตู
เสียงหลอดไฟธรรมดาหรือเปล่าไม่มี
ไม่ มันเปิดให้เองเอิร์ธมาดู
ไหน
ผมไม่ได้หูฝาดด้วยเนี่ยแต่ตอนที่แรกมันเปิดไม่ได้ใช่ไหม
แล้วยังไง
แล้วเราก็เดินไปตรงนั้นทั้งคู่อ่ะ
แล้ว
แล้วอยู่ดีมันก็เปิด
ไม่สนผมแก้ puzzle ก่อน
ไม่สน ประตูเปิดให้เองอย่างนี้ไม่อยากเข้าเลยเว้ย อ่า
งั้นก็เอาไว้ติดตามตอนต่อไปครับเนี่ย
อ้าว นี่
แล้วมันมี requirement อะไรไหมอะ
ตามหาอยู่
แย่ก็แย่แล้วนะคุณปุ้ยอยู่ไหนอะ ไม่เห็นคุณป่วยเห็นประตูนะแต่คุณป่วยอยู่ไหน
อยู่ในประตู
ประตูไหน
อ่านี่ไงผมเจอที่แก้ puzzle แล้ว
ประตูอยู่ไหนคุณป่วยอยู่ไหน
เปิดแล้วเปิดแล้วหนึ่งอันเปิดแล้วหนึ่งอัน
ฮะ
เปิดแล้วนี่หนึ่งอัน
คุณป่วยอยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นคุณป่วยเลยในเกมเนี่ย มันหน้าตาไอ้จุดแก้ puzzle เป็นยังไงวะ
มันจะเป็นเป็นเป็นแบบนี่นี่นี่เป็นเป็นกล่องกล่องแล้วข้างบนมีไฟเป็นไฟสีแดงอ่ะ นี่มันจะบอกมันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเห็นตรงเขียวๆนั่นไหม
อ่าเห็นละบาบอคอยพอ นะอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองใช้ดูสิ
อ่าใช่นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วทำยังไงอ่ะ
จัดการไป
เปิดเปิด
ก็เปิดเปิดทุกอันเปิดทุกอันให้ให้มันครบ ดูด้วยนะวันไหนเปิดแล้วปิดแล้วเออ ตอนนี้จะเข้าไงเนี่ย <laughs>
คือเนี่ยเราเปิดไปแล้วเนี่ยสามจุด โอ้คุณป่วย
ว่า
กลับมานี่เห็นทางไปต่อแล้ว
นี่ไงไฟฉาย
ว่า
เก็บ
ห้องนี้
เก็บไว้เผื่อ เผื่อซะ <laughs>
คืออะไร อะไร อะไร หัวเราะอะไร พวกมึงโง่ที่เชี่ยคุณป่วยวิ่งวิ่งมันมีมอนมันมีมอน
อะไรอะไรอะไร
เขาปิดประตูปิดประตูคุณป่วยเข้าไปข้างใน คุณป่วยเราปิดประตู
เปิดเปิดเลย เป็นไรเปิด
เอา
ถ้ามันมาผมจะบอกผมจะหลบเข้าไปผมอยาก
ไม่เห็น
มันเดินอยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็เข้ามาดูซิเห็นไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวนะโยกโยกหัวโยกหัว ชื้อ
ใช่ไหม
ไม่เห็น
แต่ไอตัวนี้มันปีนท่อได้นะ มีท่อให้ปีน
ฮะ What the fuck
ใช่ในภาคอินไซต์อ่ะมันปีนท่อ
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้า นี่นี่เปิดปิดเปิดปิดเปิดรีบเปิดเลยรีบเปิดเลยเฝ้าป้อยหน่อยป้อยหน่อย
ไหนไหน ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่มันมีจุดหนึ่งอ่ะเออจุดจุดตรงนู้นอ่ะ
เอาไงเดี๋ยวผมป้อให้คุณป่วยทำนะ
เคเคเค
คุณป่วย
<laughs>
คุณป่วยคนนี้ป๊อก
ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
แล้วคุณป่วยวิ่งไปไกลแสดงว่าอยู่ทางนั้นแหละ
เออ
คุณป่วยสวัสดีครับ
อะไร
ครับ
อ้าว
แสดงว่าเราเปิดไปสามอันแล้ว
ใจหายวาบเลยวะ
ห้องนี้ที่เรายังไม่มา
ห้องนี้ใช่เหรือห้องนี้ห้องนี้ก็อีกสามอันไง
แต่ว่าอาจจะเจอตัวเฮียนั้นก็ได้หรือว่าเราเจอตัวเฮียนั้นก่อน คุณป่วยไม่บอกกันเลยวะ เราเฮียกับเฮียเลย คุณป่วย คุณป่วย
เออ
มันไม่ออกมา แล้วมึงไม่พูดที่อะไรด้วยเฮีย
ไม่รู้วิ่งอย่างเดียวอะ
ไปไปรับบทก็ไป วิ่งก่อนก็ต้องไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ นั่นแหละทำไงอ่ะ
Bring it โอ้เนี่ยเอาไฟส่องตามันตามันจะบอดส่องตามันแล้วก็วิ่งได้อยู่
เอ้าอย่างนี้ก็ไม่บอก
นี่มันมีแปะโน้ตเราไม่อ่านกันเองเออ
เออเราไม่อ่านกัน
ประตูตรงนี้เราค่อยวิ่งกลับไป อยู่ไหม สวย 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 สวย
หึ อะไร มันไม่ได้ออกมาจากประตู ผมปิดประตูอยู่
อ๋อตกใจ มันอยู่ไหน
ผมปิดประตูไว้ไง
เฮ้ย ฝั่งไหน
ทดสอบทดสอบ
นานไหมแค่ไหน
มันได้เรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้
ดูดิ
มันจะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วปิดนี่
มันวิ่งหนี
ยังไง
มาผมไม่กลัวแล้วมาผมยืนแทงให้
A few moments later.
ไว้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 
วู้
มีอัลมอนด์อยู่
วู้
มีอัลมอนด์มีอัลมอนด์อัลมอนด์เหลือหนึ่ง
ไป เดี๋ยวค่อยเก็บไว้กิน
อยู่ที่ห้าสิบ
เซฟหน้า
อ่า ได้สักที
พ่อหนุ่มสายตูด วู
นี่ไงเปิด้ละ เออ โอ้ยผ่านแล้วโว้ย
โอเค